เอา ทำใช้9 ศอก 5 เซนครับผม เอ็นหนาแล้วตัวนี้ ความขี้เกียจปลดปลาแหยงนะครับ
เริ่มหมดแรงแล้วครับ
หมดแรงก็ปลดปลานะ ไหนขยับเผื่อได้กุ้งใหญ่ สูตรครับสูตรเรียกไม้ <laughs> สูตรเรียกไม้ อุ้ย ตัวใหญ่ครับโอ้โห มาอีกแล้วท่านผู้ชม ทำมาอีกแล้วครับ โอ้
เรียกเลยวะ
สอง
เรียกมาเหรอ
สวายเปล่าเนี่ย ไหวปะ
ไหว
เฮ้ยได้แล้วเว้ยเอามา
ตัวเรียกปลานะครับ นี่
ตรงกลางตรงกลาง
ตรงกลางกับปลายังไม่ปลดเลย
นี่ซ่อมโชว์หน่อย เอ้ย เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ กะวันนี้จะเอาทุกปลาเลยว่างั้นนะ สวย ตะเพียน ตะเพียนสวย
สองตัวเลย
ตอนนี้ไม่มีร่อง
ไม่มี
ตะเพียน
วันนี้มีตะเพียนสวยๆ
ขัดปลาใหญ่อย่างนี้ <laughs> ดีนะจะเอาเอ็นหนามด้วยนะ ไปสวยครับท่านผู้ชม
คัดไซส์นะครับ
วันนี้เกิดจริงวันนี้พี่ทอม แต่ตะเพียนนี้ไม่หัวทู่แบบที่เราได้นะ
ไอหัวทู่น่าจะราคาแพงนะ
ก็ขนาดคนพื้นที่บอกว่าผมไม่เคยเห็นตัวนี้ <laughs> เคยเห็นแต่แบบเนี้ย
นี่
ใหญ่เนี่ย
ใหญ่ดิ ไซส์ใหญ่ เข้าไปกระมัง หัวจี๊ดๆเลยว่าสบายตามมือ
ไอ้ดองแน่ๆ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ดึงก่อนเลย ไอ้ดอกแน่นอน เขาปรุงไอ้ดองอย่างนั้น
เราคัดไซส์แล้ว
เขาเสร็จเลย
ไอ้เหี้ย วันนี้แม่งมีทุกปลาเลยทอม
เวิร์หรือมั้ง
โอ้โห
ไอ้ดอง
ตามมาตรงนี้เลยนะมึงนะ
เสร็จโจรอีกแล้วมึง ไอ้ด้องของแท้ครับ
ทอมอุ้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวมันจะแทงกูอีกแล้ว
โอ้ย ตัวใหญ่ เร็วๆตัวทอม
เดี๋ยว
อุ้ยเร็วๆนี่ ที่เดินไปเร็วอุ้ยนั่นน่ะมันเลิกเลยนะอุ้ย
เยอะ
ตัวนั้นสวายใหญ่เลยขา นั่นน่ะ โอเค
2 3 5 6 7 8 9 10
หนักเหรอ เฮ้ย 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 เฮ้ยโอ้โห มาอีกแล้วใสสวย2ตัว3ตัว4
มันไปเดียว
แต่ที่ทำจะเขย่าฝั่งนี้ข้างหลังข้างนี้ มันเป็นแนวลาบไปจะเขย่าต้านแรงโน้มถ่วงนั่นแหละ
สอง
สามตัวครับ ปลาด้อง คล้ายๆก็สวายแหละแต่ผมดูใน Google นะมันเป็นปลาด้อง กึ่งเอ๊ะมันสายพันธุ์เดียวกับสวายนะ
โอเคดูดิ
ออดอัดออดอัดอยู่นะ เนี่ยอันนี้บัวหวันของแท้สะพานบัวหวันนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เราสำรวจหมายแถวน้ำจืดเนี่ยผมว่า ปลาก็กำลังมารวมตัวกันนะ เพราะน้ำเขาก็เริ่มแห้ง
นี่ออด
ปกติน้ำท่วมนะครับครึ่งบ้านอะ <laughs> ที่ผมเห็นนะ แต่หลังนี้ครึ่งบ้านเนาะ
ใช่ครึ่งบ้าน
ฝั่งนี้นะครับ ของญี่ปุ่นอีคุ
คือ ผมเพื่อนได้ไหมครับ ดูด้านข้างว่าจะเจอปลาใหญ่ไหม
คือครับ คือ
รอด
อะไรเนี่ย
รอดแหหมดเลย
มีกองเชียร์อยู่อะนกตัวอยู่ นะข้างหลังพี่เต็มเลย นกดูพี่วานอยู่
ยัง
อย่าอายนกนะ
สองสาม
ไม่อายนกไว้เต็มแม็ก ปล่อยเลย ปลากระโห้ไหม
ปลาโหยักษ์
โอ้โหแพงไหมเหรอ
แพง สัตว์หนักที่อะไรเนี่ย
น้ำ จบไหม
ขาวไหม
จบไหม
ขาวไหม
ขาโบ๊ะ
ขาวไหม
ขาโบ๊ะไหม
มีกระโห้ไหมเนี่ย
ไม่มีโห่เลย
ฝั่งนี้
พอดีเราไปไหนวันนี้
วันนี้เราก็มาหมายสุพรรณนะครับผม
ก่อนหน้านี้ที่เราไม่ค่อยได้มาเพราะว่าน้ำมันเยอะ
น้ำท่วมครับ
น้ำมันเยอะ
วันนี้ก็ใช้9 ซองนะครับตา5 เซนนี่3 เซนแล้วก็
6 ศอก 3 เซน
6 ศอก 3 เซนสายเขียวนะครับมาดูผลงานครับ
<laughs> ผลงานสุดยอด
นี่ครับแปรแม่น้ำท่าจีนนะครับผม
ปลาแปบแม่น้ำท่าจีนครับผม
ปลาแปบ
ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ๆนะครับนี่ใหญ่มาก
โอ้ แล้วก็เป็นตะเพียนที่ได้เนี่ยก็จะเป็นปลาแปบกับปลาตะเพียนนะที่แถว
แม่น้ำท่าจีน
แม่น้ำท่าจีนโอเคครับ
แล้วก็พญาบรรลือ
ดูพญาบรรลือครับต้นคลอง
นี่ฮะ
ขยง
โอ้โห
ปลาขยงครับผม
กลับนะครับเราใช้9 ศอกตา5 เซนนะครับมาดูกัน
เทตรงนี้เลยครับ
อันนี้ออกก่อนนี่ฮะ
ตอน
อันนี้คือปลาไซส์ใหญ่แล้วครับ
ไอ้ด้องยังไม่ตายเลย
ปลาไซส์ใหญ่นะครับ
ยังไม่ตายเลย
ดูปลาตะเพียนนี่ครับเราก็ได้ปลาตะเพียนไซส์ใหญ่ๆนี่
ตะเพียนแล้วก็ปลา
ไอ้ด้องฉลังตองครับ
ไอ้ด้องส่วนใหญ่จะเป็นไอ้ด้องเนาะขึ้นเยอะ
ก็อันนี้ก็จะเป็น
ผลงานวันนี้เป็นไงพี่จอมสุดยอดไหม
โอ้สุดยอดนะครับพักไป2 อาทิตย์แล้วเพิ่งมาหว่านแหอาทิตย์แรกนะครับ
<laughs>
แล้วก็น้ำท่วมไปแถวสุพรรณเนี่ยเรามาหาเราไม่เคยได้ปลาเลยครับแต่วันนี้เรามาคุ้มสุด
ๆเพราะว่าตอนนี้ ปลามันรวมเนาะ
ใช่
เพราะว่าน้ำมันเริ่มแห้งแล้วปลามันรวมในคลองนะครับผม
ตอนนี้ผมก็รีบกลับกันครับเพราะว่าน้ำแข็งก็หมด แล้วก็ไม่มีที่ใส่ปลานะครับ
เต็มหมดแล้วเนี่ย